กวางตัวโตเดิน กระต่ายวิ่งเร็ว สิงโตนอนกรนเสียงดัง อะไรหวาน ลำไยหวาน เค้กหวาน อะไรเปรี้ยว มะนาวเปรี้ยว มะขามเปรี้ยว อะไรหอม ดอกไม้หอม น้ำหอมหอม อะไรร้อน ไฟร้อน กาแฟร้อน อะไรเดิน กวางเดิน วัวเดิน อะไรวิ่ง ม้าวิ่ง กระต่ายวิ่ง อะไรนอน เสือนอน สิงโตนอน อะไรกระโดด จิงโจ้กระโดด แมวกระโดด อะไรบิน ค้างคาวบิน เครื่องบิน